อันดับที่ สิบ Mercedes-Benz ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางด้านราคาของ Mercedes-Benz Matrix รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ล้านบาท ซึ่งทางด้านเครื่องยนต์และสมรรถนะคันนี้เนี่ยครับใช้เครื่องยนต์เบนซินแบบ หก สูบเรียงขนาด สามจุดศูนย์ ลิตร พร้อมกับเทอร์โบชาร์เจอร์ แถมยังมีระบบ อี คิว Boost Hybrid On สี่สิบแปด โวลต์ ที่ให้กำลังแรงม้ามากสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า และยังมีแรงบิดเนี่ยครับมากถึง ห้าร้อยหกสิบ นิวตันเมตรส่วนทางด้านอัตราเร่งเริ่มจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สี่จุดห้า วินาที แถมยังมีระบบเกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อมาตริก ส่วนทางด้านภายในห้องโดยสารเนี่ยครับเรียกได้ว่าหรูหรามากๆ เพราะว่าใช้หนังแท้ เบาะนี่ครับสามารถปรับได้เป็นระบบไฟฟ้า สิบสอง ทิศทาง พร้อมกับฟังก์ชันนวด และระบบระบายอากาศแบบอุ่นเบาะ ส่วนทางด้านระบบช่วงล่างนี่ครับสามารถตรวจจับพื้นถนนล่วงหน้าได้ และสามารถปรับความสูง นุ่ม แข็งของโช้คได้แบบอัตโนมัติ หน้าจอคอนโซลเนี่ยครับมีขนาดที่ใหญ่มากๆ พร้อมกับระบบควบคุมได้ด้วยเสียง แถมยังมีระบบความปลอดภัยรอบคันเช่น เตือนมุมอับ ช่วยเบรกฉุกเฉิน ปรับไฟหน้าอัตโนมัติได้ กล้องเนี่ยครับมีรอบคัน มันจึงทำให้ Mercedes-Benz Matrix รุ่นปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยครับเหมาะสมสำหรับนักธุรกิจ หรือผู้ใหญ่ในครอบครัว ที่ต้องการความสะดวกสบายระดับ First Class ที่สามารถขับใช้งานได้ทุกวัน แม้กระทั่งในเมืองและทางไกลแบบนุ่มนวลที่สุดในกลุ่มรถหรู อันดับที่ เก้า Mercedes เอ เอ็ม จี เอส หกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางด้านราคาของเจ้า Mercedes เอ เอ็ม จี เอส หกสิบห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านบาท ซึ่งทางด้านเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยครับจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เทอร์โบคู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร พร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มาพร้อมกับพละกำลังรวมถึง เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดเนี่ยครับมากกว่า หนึ่งพัน นิวตันเมตร ส่วนอัตราการเร่งเนี่ยครับก็มาจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดสาม วินาที ซึ่งเร็วเทียบกับรถหรูซูเปอร์คาร์ที่ใช้เกียร์พิเศษ เอ เอ็ม จี แบบ เก้า สปีด พร้อมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนทางด้านความพิเศษและโดดเด่นของรถคันนี้เนี่ยครับมีช่วงล่างที่ปรับได้ทั้งแบบสปอร์ตและนุ่มนวลสุดขีด และถ้าหากต้องการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าแบบล้วนๆ สามารถขับได้ระยะไกลๆประมาณ สามสิบ กิโลเมตร มันจึงทำให้เจ้า Mercedes เอ เอ็ม จี เอส หกสิบสาม มีความสปอร์ตทั้งภายนอกและภายใน แต่ก็ยังคงความหรูหราและความคลาสสิกเอาไว้อยู่ ดังนั้นแล้วเจ้าคันนี้เนี่ยครับจึงเหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการขับรถหรูแต่แรงระดับซุปเปอร์คาร์พร้อมกับสมองกลอัจฉริยะ เหมาะสำหรับผู้บริหารสายดุดันที่อยากมีรถคันเดียวจบทุกแนวทั้งงานขับเล่นและครอบครัว อันดับ แปด Toyota Crown Sedan สองจุดห้า เอช วี ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งทางด้านราคาของเจ้า Toyota Crown Sedan คันนี้นี่ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาท ที่กำลังจะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นในปลายปี สองพัน ยี่สิบสี่ และคาดว่าอาจจะเข้าไทยในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนทางด้านเครื่องยนต์นี่ครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้ามามากถึง สองร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ที่มาพร้อมกับระบบเกียร์ ซี วี ที พร้อมขับเคลื่อนล้อหน้า โดยอัตราการเร่งของเจ้ารถคันนี้เนี่ยครับจะเริ่มศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน แปดจุดห้า วินาที และก็ยังมีความประหยัดน้ำมันนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนทางด้านความพิเศษเนี่ยครับจะมีดีไซน์ทรงซีดานหลังคาลาด คล้ายกับสไตล์ซูเปอร์สปอร์ตหรู ภายในนี่ครับตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม มีจอคู่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว เบาะคู่หน้านี่ครับเป็นระบบปรับไฟฟ้า พร้อมกับพัดลมและฮีตเตอร์ ช่วงล่างนี่ครับแม่นยำนุ่มนวลแบบรถยุโรป แต่ซ่อมง่ายแบบญี่ปุ่น มันจึงทำให้เจ้าโตโยต้านี่ครับเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถซีดานหรูดีไซน์ที่แตกต่าง ประหยัดน้ำมันใช้งานได้จริง และที่สำคัญเลยเนี่ยครับเหมาะสมสำหรับครอบครัวคนรุ่นใหม่ หรือคนที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่โลกของความหรูหราสไตล์ญี่ปุ่นนั่นเอง อันดับ เจ็ด Lexus อี เอส สามร้อย เอส ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางด้านราคาของเจ้า Lexus คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาทไทย และรุ่นที่ขายจริงในประเทศไทยเนี่ยครับจะนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งทางด้านเครื่องยนต์เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร แถมยังเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้กำลังแรงม้ามามากถึง สองร้อยสิบแปด แรงม้า ที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้า เกียร์นี่ครับเป็น E ซี วี ที ประหยัดน้ำมัน โดยเฉลี่ยแล้วนี่ครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนทางด้านความพิเศษในห้องโดยสารเนี่ยครับถือได้ว่าเงียบที่สุดในคลาส และยังมาพร้อมกับเบาะนั่งผู้บริหารสามารถปรับได้เป็นระบบไฟฟ้า และยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบแยกอิสระถึง สาม โซน ระบบความปลอดภัย กล้องรอบคัน ซ่อมง่าย แถมยังมีศูนย์บริการทั่วประเทศอีกด้วย มันจึงทำให้เจ้ารถคันนี้นี่ครับเหมาะสมสำหรับผู้บริหารระดับต้นถึงกลาง และคนวัยเกษียณที่ต้องการความสะดวกสบายแบบขั้นสุด อันดับที่ หก Genesis จี แปดสิบ โดยทางด้านราคาของรถคันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดเก้า ล้านถึง สี่จุดสาม ล้านบาทไทย ซึ่งสถานะของรถคันนี้เนี่ยครับเป็นรถหรูจากเกาหลีใต้ที่แข่งกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ห้า และ E-Class แต่ขนาดเนี่ยครับพอๆกันกับ S-Class ส่วนทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก เทอร์โบคู่ขนาด สามจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้ามามากถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และยังมีแรงบิดมากถึง ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ส่วนทางด้านอัตราเร่งเนี่ยครับก็เริ่มจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน ห้าจุดสี่ วินาที ขับเคลื่อนล้อหลัง ตามมาที่เรื่องของความพิเศษกันบ้างครับ ดีไซน์รถคันนี้นี่ครับหรูหราสไตล์ยุโรป แต่ราคาเนี่ยครับคุ้มค่า หน้าจอเนี่ยครับมีขนาด สิบสี่จุดห้า นิ้ว พร้อมกับระบบสั่งงานด้วยการหมุนและทัช ฟีเจอร์เนี่ยครับสุดล้ำ แถมยังมีระบบจดจำลายนิ้วมือ ระบบช่วยเลี้ยวหลบ ช่วงล่างรถเนี่ยครับมีระบบถุงลม พร้อมกับระบบกล้องที่สามารถอ่านถนนปรับความแข็งอัตโนมัติได้ มันจึงทำให้เจ้า Genesis จี แปดสิบ เนี่ยครับเหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถขนาดใหญ่ หรูแรงคุ้มราคา ชื่นชอบความแตกต่างจากแบรนด์เยอรมัน อันดับ ห้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสี่ศูนย์ ไอ ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางด้านราคาของเจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสี่ศูนย์ ไอ เนี่ยครับ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หกล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไทย ส่วนทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หก สูบ สามจุดศูนย์ ลิตร twin ที่ให้พละกำลังแรงม้ามามากถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า และยังมีแรงบิดเนี่ยครับมากถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนทางด้านอัตราเร่งเนี่ยครับเริ่มจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ภายใน ห้าจุดสอง วินาที ตัวรถเนี่ยครับขับเคลื่อนล้อหลัง มีเกียร์ แปด สปีด ส่วนทางด้านความพิเศษของรถคันนี้เนี่ยครับก็คือ ห้องโดยสารเนี่ยครับได้ถูกออกแบบใหม่แบบล้ำสมัย พร้อมกับไฟ ภายในรถเนี่ยครับมีจอหลังผู้โดยสารขนาด สามสิบเอ็ด นิ้ว ระบบการขับขี่เนี่ยครับกึ่งอัตโนมัติ พร้อมกับช่วยเปลี่ยนเลนได้ เข้าโค้งเองได้ ความนุ่มนวลเนี่ยครับเฉพาะตัวแบบ บี เอ็ม ดับเบิลยู มันจึงทำให้เจ้า บี เอ็ม ดับเบิลยู เจ็ดสี่ศูนย์ ไอ คันนี้เนี่ยครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับเอง และชอบขับเร็วแบบพรีเมียม ถือได้ว่าเป็นรถที่หรูและตอบโจทย์ทั้งนักธุรกิจและคนรุ่นใหม่ได้ อันดับที่ สี่ Audi เอ แปด ปี สองพันยี่สิบห้า โดยทางด้านราคาของเจ้า Audi เอ แปด คันนี้นี่ครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกล้านเจ็ดแสน ถึง เจ็ดล้านเก้าแสน บาทไทย แต่มาที่เรื่องของเครื่องยนต์กันบ้างครับ ซึ่งทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด เทอร์โบคู่ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร ที่ให้พละกำลังแรงม้ามามากถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม แรงม้า พร้อมกับแรงบิด หกร้อยหกสิบ นิวตันเมตร ที่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ ส่วนทางด้านอัตราการเร่งเนี่ยครับ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดสี่ วินาทีตัดมาที่เรื่องของความพิเศษกันบ้างครับ ตัวถังรถเนี่ยครับจะเป็นรูปแบบของตัว L นั่งสบายทุกที่นั่ง โดยเฉพาะเบาะหลัง ระบบช่วงล่างเนี่ยครับปรับเป็นระบบไฟฟ้า มีกล้องอ่านถนน ภายในเนี่ยครับรอบล้อมไปด้วยจอสัมผัสถึง สาม ชุด แถมยังมีระบบแสงสีเสียงระดับ high-end และเบาะนวดทั้งหน้าและหลัง ระบบความปลอดภัยเนี่ยครับครบวงจร มันจึงทำให้เจ้า Audi คันนี้เนี่ยครับเหมาะสำหรับผู้บริหารที่ต้องการความเงียบหรูหลีกเลี่ยงความวุ่นวายแต่จริงๆแล้วเนี่ยครับมันเออมันก็เหมาะสำหรับทุกคนนะเนาะ <laughs> คนไหนมีตังค์ก็เหมาะหมด <laughs> อันดับที่ สาม Genesis จี เก้าสิบ โดยทางด้านราคาของเจ้า Genesis จี เก้าสิบ คันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดแปด ล้านบาท ส่วนทางด้านเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้เนี่ยครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน บี หก เทอร์โบคู่ ขนาด สามจุดห้า ลิตร ซูเปอร์ชาร์จไฟฟ้าที่ให้กำลังมามากสูงสุดเนี่ยครับถึง สี่ร้อยเก้า แรงม้า และก็ยังมีแรงบิดมากถึง ห้าร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อ พร้อมกับช่วงล่างถุงลมปรับอิสระ อัตราการเร่งเนี่ยครับเริ่มจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน ห้าจุดหนึ่ง วินาที โดยทางด้านความพิเศษของรถคันนี้เนี่ยครับเป็นห้องโดยสารสุดล้ำ สามารถปรับกลิ่นเองได้ แสงสีเสียงตามอารมณ์ มันจึงทำให้เจ้า Genesis จี เก้าสิบ เนี่ยครับเหมาะสำหรับผู้บริหารหัวใจทันสมัย ในราคาที่จับต้องได้ ผู้ที่ต้องการความใหม่ ความล้ำ และความแตกต่างแบบไม่เดินตามรถยุโรปทุกคัน อันดับที่ สอง Mercedes Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ โดยทางด้านราคาของเจ้า Mercedes Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดล้านเจ็ดแสนบาท ส่วนทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี แปด ขนาด สี่จุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบคู่ ที่ให้พละกำลังแรงม้ามามากสูงสุดถึง สี่ร้อยเก้าสิบหก แรงม้า และแรงบิดเนี่ยครับ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ระบบการขับเคลื่อนเนี่ยครับ สี่ ล้อ แถมยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ แรงเร่งเนี่ยครับอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สี่จุดแปด วินาที ส่วนทางด้านความพิเศษของเจ้ารถคันนี้เนี่ยครับมีความหรูหราแบบสุดขีด หนังเนี่ยครับเป็นหนังแท้ลายไม้แบบเป็นพิเศษ ภายในรถเนี่ยครับเป็นระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่พักเท้าไฟฟ้า ม่านไฟฟ้า และแอร์เนี่ยครับเฉพาะที่นั่ง แถมยังมีระบบสแกนพื้นถนนล่วงหน้า ระบบเสียง จอหลังคู่ โต๊ะทำงาน ตู้เย็น แช่ไวน์มันจึงทำให้เจ้า Mercedes Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ เนี่ยครับเหมาะสำหรับผู้บริหารทางการรัฐบาล เช่น เอกชนหรือเจ้านายที่ต้องการความเงียบหรูสง่างาม และไม่ต้องการความดุดันแบบ เอ เอ็ม จี อันดับที่ หนึ่ง Fiat Multipla และนี่ก็คือรถครอบครัวที่หน้าตาเหมือนกำลังจะคิดมาก ซึ่งราคาของมันในมือสองในปัจจุบันนี้เนี่ยครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่สภาพอาจจะแพงขึ้นถ้าเจ้าของเดิมใจกล้า โดยทางด้านขุมพลังของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตร เบนซิน สี่ สูบ ที่ให้พละกำลังแรงม้ามามากถึง หนึ่งร้อยสาม แรงม้า แถมอัตราการเร่งเนี่ยครับจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน สิบสาม วินาที ความเร็วสูงสุดนี่ครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เร็วมาก แต่ถ้าเอาหน้ารถไปจอดที่สาธารณะ คนเนี่ยครับมองเร็วเหลือเกิน ซึ่งทางด้านจุดเด่นของรถคันนี้เนี่ยครับจะเป็น หก ที่นั่ง เป็นแบบที่นั่ง สาม แถว แถวหน้า สาม แถวหลัง สาม ทรงกระทัดรัดใช้งานในเมืองได้ดี นอกจากรถแล้วก็ยังมีวิวที่ดี เพราะว่ามีกระจกเยอะ แถมยังมีไฟหน้า สอง ชั้น เหมือนรถ สอง ชั้นที่โดนรีดด้วยเตารีด มันจึงทำให้เจ้า Fiat Multipla เนี่ยครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่มีกำลังแรงซื้อณปัจจุบัน